นั่นแสดงว่าเป็นแพรวพราวปลอม หมาแลกคู่ค่ะผลงานเพลงสาสารผลงานเพลงค่ะ ในใครจะไปพัทยาด้วยกันคะมีไหมเอ่ย ขอบคุณนะคะ
นานๆทีเลยที่เราจะร้องกับ sound นะครับปกติจะมี backup ด้วย
ใช่ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ
ผมขออภัยก่อนเลยดีกว่าครับ มาครับร้องได้ร้องดังๆนะ
เป็นเอกลักษณ์ของเรา ใจคนเด้ออย่าเห็นค่าสมา อย่าใส่คำสัวดูถูกคนที่อาย หูแน่แน่ว่าไปหักจริงอายอย่าเก่งแต่เรื่องเหยียบใจ โอกน้อง สิแตกตายย้อนคำอาย หากที่ทุ่มเทไปก่อนไผทั้งโลก จืออายเล่นสกปรก ลอบทำร้ายกัน แอบที่เขายึดถือที่ใจแอบทำร้ายหัวใจรายวันอยากสิหูน้องเป็นอีหยังในหัวใจอาย คนสุดท้ายน้องเป็นได้แค่มา แล คู่ อยากสิหู ไอเอามวลมา บ่ แห่งหัวใจ ทบทวนอีกครั้งแล้วให้หันมาฟังน้องไหม ว่าน้องเป็นไผ น้องเป็นผู้ใด ในใจของอายน้องเป็นผู้ใด ว่าน้องเป็นไผ ใน ใจ ของอาย ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ ผลงานเพลงหมาแหลกคูจากบริษัทท็อปไลน์มิวสิกเดมอนสตูดิโอค่ะ อย่าเห็นหน้าเศร้าไหมล่ะ ทั้งฟังทั้งสีไห้ผู้ลงคนนั่นน่ะ
ไหนใครมารอหลายชั่วโมงแล้วขอดูหน่อยครับ ขอบคุณจากใจครับขอบคุณทุกคนครับ
ด้านหลังว่าไงคะ หากที่ทุ่มเทไปก่อนไผ ทั้งโลก จืออายเล่นสกปรก ลอบทำร้ายกัน แอบที่เขายึดถือที่ใจแอบทำร้ายหัวใจรายวันอยากสิวน้องเป็นอีหยังในหัวใจอา
ร่วมกัน
ย คนสุด อยากสิโอ ไอเอามวนมาบ่ เฮ็ดหัวใจทบทวนอีกครั้ง แล้วให้หันมาฟังน้องไหม ว่าน้องเป็นไผ น้องเป็นผู้ใด ในใจของอายน้องเป็นผู้ใด ว่าน้องเป็นไผ ใน ใจ ของอาย เป็นบทเพลงที่บอกถึงเรื่องราว ของชีวิต ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วคืออดีต แต่สิ่งที่ควรโฟกัส นั่นคือปัจจุบันค่ะ สนุก